เค้กไข่ไต้หวันสุดนุ่มนิ่มเจ้าดังเขาก็มาบุกที่งานเขาดาวส่วนกลางเมืองพิโลกเด้อร้านนี้ก็คือเป็นร้านที่แบบชอบมีคนมาคอมเมนต์ถามตลอดเวลาป๊อปลงคลิปเทศกาลว่าแบบร้านมาไหมคะและแน่นอนว่างานนี้เขาก็มานะจ๊ะพิกัดจะตั้งอยู่ตรงเยื้องๆกับซอยกลางเฉลิมขวัญสตรีเค้กไข่ของที่นี่ก็คือจะอบสดๆใหม่ๆแบบนี้เลยในชิ้นที่แบบอวบอิ่มเด้งดึงแบบนี้เลยอะ signature ของร้านนี้ก็คือเค้กไข่ต้องเด้งดึงแบบนี้เด้อรสชาติที่ร้านก็จะมีนี่เลยจ้ะอันแรกอันนี้จะเป็นรสใบเตยความเนื้อเนียนดีทุกคนแล้วกลิ่นใบเตยคือหอมหอมมาอันนี้จะเป็นไส้ฝอยทองเนี่ยป๊อปว่าขายดีมากเลยนะ
เออ คะ อี มา สิ รส ดู ต่อม ไส้
ตอนที่ป๊อปไปซื้อก็คือมีแต่คนถามหาไส้ออกมาตรงกลางก็จะเจอฝอยทองแบบนี้จ้าอร่อยด้วยนะไส้เนี้ยชอบมากไส้ที่ป๊อปก็ชอบเหมือนกันจะเป็นไส้
บีบ แล้ว อีก
original อันนี้ก็จะเป็นรสช็อกโกแลตจ้าเนื้อเค้กดีคือแบบนุ่มมากอะและอีกรสชาติที่ชอบเหมือนกันเลยจะเป็นชีสกัดโดนตรงชีสจะมีความเค็มนิดๆนะทุกคนอร่อยราคาก็เป็นมิตรสุดๆ
แล้ว ดู และ ถ้า โดย
มาในราคากล่องละห้าสิบบาททานไม่หมดอะให้เก็บในตู้เย็นเก็บได้
ถ้า
สามถึงห้า วันเลยมาเดินงานอย่าลืมแวะมาร้านนี้คนมาที่ร้านแล้วเจอต้นคริสต์มาสกับน้องหมีอยู่ก็คือมาถูกร้านแล้วจ้าสีเหลืองแบบนี้เด้อ
ใคร ถ้าทุก ไป